วันนี้มากินข้าวนอกบ้านเหรอ
Birthday
ฮะ
Happy birthday ให้เมีย
เหรอ อันนี้ อันนี้ Happy Birthday แล้วทำไม มาว่ามาน่าจะเป็นคนจ่ายนะเนี่ยมื้อเนี้ย
ยังไม่ได้ร้อง Happy Birthday เลย
โอ้ยลม ลมแรงมาก อากาศดี
บรรยากาศดี
อากาศดีมาก อยากให้เพื่อนๆมานั่งด้วยจัง
สองทุ่มนิดๆกำลังดีอากาศ
ตอนนี้หนึ่งทุ่ม
เฮ้ยอันนี้มันทุ่มกว่าแล้วเธอ
แกงป่าเผ็ดมากแซ่บ
เราไม่อยากไปตอนกินข้าวอ่ะ
แกงป่าอร่อย
อะไรนะ
สี่ทุ่มแล้วหรอ
ชวนพี่ๆกินข้าวหน่อยเร็ว แมว แมว มามาเพื่อนๆกินข้าวด้วยกัน Birthday Birthday ปีนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะ กินเท่านี้ละค่ะ ไม่ได้สั่งอะไรมากมายนะคะ เอาแต่แบบว่า
เอาตังค่าเค้กมากิน
อ่า เอาตังค่าเค้กมากิน เพราะว่าปีนี้ ปีนี้แม่ไม่ได้ไม่ได้เป่าเค้กเนาะ
รู้รู้สึกว่าเค้กมันไม่อร่อย
อ่า เค้กมันคือซื้อมาได้เพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มีคนกิน เด็กๆก็ไม่ไม่กิน ไม่ค่อยกิน
อยากกินน้ำสีม่วง